สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สิบ เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โดยในวันนี้ที่ห้องประชุมรัตนสิริวิไลชั้น เจ็ด อาคารอำนวยการโรงพยาบาลอ่างทอง ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ดังกล่าว โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นตัวแทนรับพระราชทาน ทั้งนี้โรงพยาบาลอ่างทอง เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนทั้งหมด ซึ่งจังหวัดอ่างทองเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากในแต่ละวัน โรงพยาบาลที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการหนักสีแดง จึงขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งมีความจำเป็นในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจน และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานงบประมาณจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน แก่โรงพยาบาลต่างๆแล้ว หกร้อยเจ็ด เครื่อง ใน เก้าสิบสี่ โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ทางธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ขีด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ขีด สาม โทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด หรือ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หก เจ็ด สี่ เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้